สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ thetabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้เป็น Tabby Talks นะคะ จะมารีวิวชีวิตปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีที่ผ่านมาปีที่แล้วเนาะว่าเราทำอะไรลงไปบ้างตั้งเป้าหมายชีวิตเอาไว้ทำสำเร็จหรือเปล่านะคะ เอาจริงๆโดยรวมนะสรุปให้เลยว่ามันเป็นปีที่เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของทับทิมเลยก็ว่าได้ปี สองพันยี่สิบสอง เนาะแล้วก็ปีแห่งการเดินทางค่ะ ในที่สุดเราก็ได้เดินทางออกนอกประเทศกันแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังว่าเป้าหมายในชีวิตของทับทิมของปีที่แล้วเนี่ยทำสำเร็จไปกี่ข้อนะคะ และนี่ก็เป็นเป้าหมายของปีที่แล้วของทับทิมนะ ทำไว้ในมือถือเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าระหว่างทุกเดือนทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมาเปิดดูว่าเราทำเป้าหมายข้อไหนเสร็จแล้วบ้าง ข้อไหนยังไม่เสร็จบ้าง เราจะได้เร่งทำให้มันสำเร็จนะคะ สามข้อแรกนี่คือเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหมดเลยนะ ข้อแรกก็คือไปต่างประเทศ คือตั้งใจไว้ว่า คือตั้งใจไว้ว่าปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยอยากออกนอกประเทศไทยบ้าง เพราะคิดว่าเขาจะเปิดประเทศไง คิดว่าน่าจะเดินทางได้ ก็คือตั้งไว้ก็ทำสำเร็จนะคะ มีไปอินเดีย เนปาล โปรตุเกส โรมาเนีย สิงคโปร์เนาะ แล้วก็นอกจากนี้มีไปแวะพักที่เยอรมันอยู่ไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็ไปนอนซูริกสวิตเซอร์แลนด์อีกหนึ่งคืนนะคะ ถ้านับที่ไป stop ที่ airport ด้วยก็จะได้สเปนด้วย แต่ก็ไม่นับแล้วกัน <laughs> ข้อสองนะคะ ได้ไปสถานที่ใหม่ๆค่ะ จริงๆข้อนี้สำเร็จอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราก็ไปที่ใหม่ๆในไทยเพิ่มด้วยเหมือนกัน จากที่ปีที่แล้วที่บอกก็คือไปเขาน์ดาวน์ที่แม่ฮ่องสอนเนาะ ก็เราก็เริ่มต้นกันที่แม่ฮ่องสอนหมู่บ้านรักไทยปางอุ๋งอะไรแบบนี้นะคะ นั่นก็เป็นที่ใหม่ของทับทิมแล้วแหละ แล้วก็จะมีไปแบบเมืองเล็กๆอย่างแบบกาญจนบุรีอะไรเงี้ย แบบอำเภอเล็กๆที่ไม่เคยไปอะไรแบบเนี้ย ก็ได้ไปมาข้อที่สามก็คือไปยุโรปค่ะ อันนี้คือตั้งใจไว้เลยว่ามันต้องเป็นยุโรปเท่านั้น ฉันอยากไปเหยียบแผ่นดินยุโรป ซึ่งก็ได้ไปสมใจแล้วนะคะ รู้สึกดีมาก ต่อไปข้อสี่นะคะ ลงเรียนคอร์สออนไลน์ห้าคอร์สนะคะ จริงๆเป้าหมายเรื่องเรียนทับทิมใส่ไว้ทุกปี เพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่มากระตุ้นเราให้เรียนรู้ตลอดชีวิต เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันข้อมูลทุกอย่างทุกวันนี้มันอัปเดตใหม่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนมันไม่เสียหาย ซึ่งปีที่ผ่านมาทับทิมเรียนออนไลน์ไปหกคอร์สนะคะ ไม่บอกละกันว่าคอร์สอะไรจะไม่ได้ <laughs> ต้องไปเปิดดูในสมุดจดเนาะว่าเราเรียนอะไรไปบ้างนะคะ ข้อห้านะคะ เก็บเงินให้ได้เพิ่ม หนึ่งแสน บาทนะคะ จริงๆข้อนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะติ๊กหรือไม่ติ๊กดี เพราะว่า เอาจริงๆคือเราก็ไม่ได้นับหรอกว่าเราเก็บเงินให้เพิ่มเท่าไหร่ แต่เราใช้ไปเยอะมาก เนื่องจากว่าปีนี้ทีมเดินทางเยอะมาก โดยเฉพาะปลายปีที่มาที่นี่นะคะ ใช้เงินไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเรายังไม่ให้ละกัน ไม่สำเร็จ ต่อไปลดน้ำหนักให้เหลือ ห้าสิบสาม กิโลนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นี่คือเขียนเป้าหมายใหม่แบบชัดเจนนะ ห้าสิบสาม กิโลแบบเป๊ะๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทับทิมเขียนว่ามีหุ่นดีรูปร่างดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ปี ปี สองพันยี่สิบสอง ก็เลยเขียนน้ำหนักเป๊ะเข้าไปเลย ซึ่งมันทำได้นะคะ ห้าสิบสาม แล้วก็ เอาจริงๆคือตอนนี้ที่มาที่ยุโรปเนี่ยไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลย ไม่มีที่ชั่ง ไม่รู้ว่ามันเกินหรือว่ามันลดหรืออะไรยังไงเนาะ แต่รู้สึกว่าสุขภาพของตัวเองอะโอเค รู้สึกดีกับร่างกายของตัวเองมาก รู้สึกว่ามันกระปรี้กระเป๋าแข็งแรง แล้วก็ไม่เหนื่อยง่าย เราโอเคมากนะคะ ข้อนี้เราให้ผ่าน ข้อต่อไป อัพวิดีโอใหม่ใน YouTube หกสิบ วิดีโอนะคะ สิบสอง ห้า หกสิบ มันก็จะประมาณเดือนละ ห้า วิดีโอ ซึ่งข้อนี้ยังไม่สำเร็จเนาะ ถ้าพิมพ์นับแล้ว ถ้าพิมพ์ลงไปประมาณ สี่สิบสี่ วิดีโอนะคะใน YouTube ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากเลยนะ รู้สึกว่าเฮ้ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถึง หกสิบ วิดีโอ แต่ สี่สิบสี่ วิดีโอคือเยอะแบบ เออ เราก็ทำได้เหมือนกันเนาะ อะไรอย่างนี้ รู้สึกภูมิใจในตัวเอง แต่ว่ามันก็ยังไม่สำเร็จตามเป้านะคะ ต่อไปมีผู้ติดตามใน YouTube สองหมื่น คน <laughs> คือจริงๆแล้วอ่ะ ก่อนหน้านี้ทับทิมตั้งเอาไว้ปีก่อนใช่ไหม ทับทิมตั้งเอาไว้ ห้าหมื่น แล้วรู้สึกว่า เออ มันเป็นตัวเลขที่แบบเน้นความสะใจเกินไป เพราะเราก็ไม่ได้เน้น YouTube อะไรขนาดนั้น ปี สองพันยี่สิบสอง ก็เลยลดเหลือ สองหมื่น คน ซึ่งมันก็ยังไม่ได้นะคะ <laughs> ยังไม่ถึงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย คน Subscribe ทับทิมเพิ่มประมาณ สามพัน กว่าคนเนาะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้เนาะ ใครที่ดูวิดีโอนี้แล้วยังไม่ได้ติดตามกันก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ข้อต่อไปทำงานอาสาสมัคร สาม ครั้งค่ะ ซึ่งอันนี้ทำได้ครบ สาม ครั้งพอดีเลยนะคะ น่าจะเป็นแบบไปออกค่ายแล้วก็ไปทำแบบโปรเจกต์ต่างๆที่ต่างประเทศด้วย ถือว่าอันนี้เราให้ผ่าน ต่อไปแต่งนิยายให้จบหนึ่งเรื่องนะคะ ต้องบอกว่าข้อนี้ผ่านค่ะ เพราะว่าทับทิมแต่งจบสองเรื่องเธอ ถ้าใครดูวิดีโอไปที่แล้วทับทิมบอกว่าทับทิมแต่งเรื่องนึงอยู่แล้วมันไม่จบสักที ใช่ค่ะ เรื่องนั้นจบแล้วนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดสองปี เป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนมาก ผูกปมเอง แล้วฉันต้องมานั่งแก้ปมแบบวาดรูป storyboard ใหม่ทั้งหมดนะคะ ซึ่งจบไปแล้วนะคะ แล้วก็เปิดเรื่องใหม่ด้วย เรื่องใหม่เนี่ยใช้เวลาเขียนประมาณสามเดือนเนาะ ซึ่งเรื่องใหม่เนี่ยเป็นแนวแบบชายรักชายนะคะ เป็นการเอาวรรณคดีไทยมายำใส่พริกสิบเม็ด <laughs> ใครสนใจก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้มีนิยายทั้งหมดสามเรื่องมันก็พอขายได้กรุบกริบนะเออ ต่อไปนะคะ เขียนบทความลงเว็บตัวเอง สี่สิบ บทความค่ะ อันนี้เอาความมั่นใจมาจากไหนไม่รู้ตัวเลข สี่สิบ บทความเนี่ย คิดว่าตอนช่วงช่วงที่ทำเป้าหมายใหม่ๆช่วงต้นปีน่าจะเป็นช่วงที่ชอบเขียนเป็นช่วงที่ชอบแบบเขียนนิยายแล้วก็เขียนบทความอะไรอย่างอื่นด้วยเราก็เลยเขียนเป้าหมายตัวเองไว้สี่สิบบทความแต่ว่าตั้งแต่เปิดประเทศกลางปีมาปุ๊บคือฉันไม่ได้เขียนอะไรเลยลงเว็บไซต์นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ผ่าน ต่อไปหาวิธีสร้างรายได้ใหม่อีกหนึ่งช่องทางเนาะจริงๆอะเท่าที่มีช่องทางการสร้างรายได้ใหม่แหละแต่ข้อนี้ทับทิมยังไม่ให้ผ่านเพราะมันเป็นช่องทางที่แบบรายได้แบบกระปิดกระปรอยมากๆเรายังไม่พอใจเอาไปที่มันแบบสามารถพูดได้เต็มปากว่าเฮ้ยมันเป็นรายได้ของฉันนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวค่อยมาติ๊กถูกข้อนี้ทีหลังเนาะข้อต่อไปนะคะ do something crazy something crazy เนี่ยคือข้อนี้ใส่ไว้แบบเปิดแบบ open มากๆว่าอยากจะทำอะไรที่มัน บ้าๆบอๆท้าทายชีวิตที่ไม่เคยคิดจะทำมาก่อนในชีวิตบ้างสักครั้งซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าทำอะไรดีนึกออกปะแต่ว่าทำสำเร็จแล้วนะคะ <laughs> มันมีมันมีซึ่งเดี๋ยวจะบอกท้ายวิดีโอแล้วกันเดี๋ยวไม่บอกตอนนี้ว่าทำอะไร crazy ลงไป อ่ะข้อสุดท้ายคือย้ายประเทศค่ะเอ้ยจริงๆย้ายประเทศก็เป็นอะไรที่ something crazy เหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เคยคิดมาก่อนว่าเราจะย้ายประเทศแต่เราก็ย้ายประเทศแล้วนะคะทุกคนหมดแล้วนะคะสำหรับเป้าหมายปี สองพันยี่สิบสอง มีทั้งหมด สิบสี่ ข้อทำสำเร็จไป เก้า ข้อด้วยกันนะคะทุกคนเย้ อยากจะบอกว่าภูมิใจมากอย่างน้อยมันเกินครึ่งค่ะปีนี้ปีนี้รู้สึกว่าแบบเปิดมาแล้วก็ติ๊ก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 แบบเอ้ยอันนี้ฉันทำสำเร็จอันนี้ฉันทำสำเร็จรู้สึกว่าเฮ้ยมีความภูมิใจในตัวเองระดับหนึ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็เรา follow ทำตามความฝันของเราทำตามเป้าหมายของเราได้สำเร็จถึงแม้จะไม่ทั้งหมดแต่ก็ ภาคภูมิใจในตัวเองนะคะอามาต่อกันที่ปี สองพันยี่สิบสอง ทับทิมทำอะไรลงไปบ้างเนาะก็จะไม่พูดทั้งหมดละกันจะพูดเรื่องที่แบบน่าประทับใจและอยากจะบันทึกเอาไว้ในวิดีโอนี้ละกันเนาะนอกจากเรื่องการไปเที่ยวที่ต่างๆในประเทศไทยแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องนิยายที่แต่งจบไปสองเรื่องแล้วเนี่ยทับทิมก็อยากจะขอบคุณมูลนิธิครูถุงนอนสอนหนังสือนะคะที่ที่เขายังคงทำค่ายอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทับทิมก็มีโอกาสได้ไปร่วมค่ายเขานะคะเป็นค่ายที่แบบทำกิจกรรมกับเด็กๆเนาะทับทิมทำลง YouTube ไว้แล้วนะคะก็ไปดูได้เผื่อใครอยากจะออกค่ายทำกิจกรรมกับเด็กๆหรือโรงเรียนต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอะไรที่ช่วยฮีลใจตัวเองได้เหมือนกันเป็นช่วงหนึ่งของปีที่เราสามารถแบบ ไปเห็นรอยยิ้มของเด็กแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงกระตุ้นให้เราอยากจะถ่ายทอดสิ่งดีๆให้คนอื่นนะคะอันเนี้ยทับทิมชอบมากก็คือ มีโอกาสก็คือจะไปร่วมค่ายนี้ตลอดเนาะ และอีกหนึ่งองค์กรที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอบคุณ วี เอส เอ Thailand นะคะ ที่ให้โอกาสทับทิมได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ก็ทับทิมทำลง YouTube เอาไว้แล้วเนาะ ทับทิมไปเนปาลมานะคะ ไปทำ Youth Exchange มา เป็นประเทศที่แบบมีความประทับใจหลากหลายมาก คือวัฒนธรรมเขาเด่นชัดมาก แล้วก็เราได้ไปเรียนรู้วัฒนธรรม ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนที่นั่นด้วย เป็นอะไรที่ประทับใจมากนะคะ รวมไปถึงทับทิมได้ไปทำ job shadowing เนาะ คือศึกษาดูงานที่โปรตุเกส สิบ วัน ที่โรมาเนียอีก สิบ วันนะคะ เป็นประสบการณ์ที่แบบแกต่อให้แกไปเที่ยวอ่ะ แกก็ไม่ได้เจออะไรแบบนี้ ซึ่งแบบมันคือได้ทั้งความรู้ความประทับใจได้แบบทุกอย่างมาก ต้องบอกว่าโปรตุเกสเป็นประเทศที่แบบมีความรักสิ่งแวดล้อม เขาปลูกฝังความรักสิ่งแวดล้อมเข้าไปให้ทุกคนในทุกช่วงวัยของชีวิตเลยอะ พอได้เห็นการใช้ชีวิตอยู่กับคอนเซปต์ที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตลอดเวลาจริงๆอะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบคนไทยก็ต้องทำได้ดิวะ ถ้าเขาทำได้อะ อะไรแบบเนี้ย และโรมาเนียก็เป็นประเทศที่สวยงามน่าค้นหานะคะ ที่ไปบราโชฟ ทรานซิลเวเนียมา เป็นอะไรที่แบบวิวสวยตาแตกมากแก มันสวยมาก มันเป็นประเทศที่แบบต้องไปซ้ำอ่ะ เออ ถ้ามีเวลาอาจจะต้องไปซ้ำนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณ วี เอส เอ มาณที่นี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง ทับทิมก็ยังไม่ติดโควิดค่ะทุกคน ไม่ตรวจเท่ากับไม่ติดนะคะ <laughs> แต่จริงๆคิดว่าไม่เป็นหรอก อืม และในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ทับทิมก็ได้รับงาน Facilitator เยอะขึ้นทั้งออนไลน์ ออนไซต์นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอธิบายเป็นภาษาไทยว่าอะไร อารมณ์เหมือนเป็นผู้ช่วยจัดการการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย ที่เวลาเขามีคอร์สอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์หรือคอร์ส onsite หรือเป็นโปรเจกต์ที่จะให้ความรู้อ่ะ เขาจะมีพี่เลี้ยงใช่ไหม เออ ทับทิมก็เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งเราไม่ได้แค่ดูแลเรื่องการจัดการอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเงี้ย แต่หน้าที่ของ Facilitator ก็คือพยายามให้คนในทีมที่เราดูแลอยู่อ่ะ ใช้ skill ใช้ความสามารถของตัวเองออกมา คือเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าเขามี skill ตรงนี้ แต่เราอ่ะต้องให้เขาพยายามใช้สิ่งที่เขามีอยู่ ให้เขารู้ว่าเฮ้ยเขาก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกัน และให้เขาเกิดการเรียนรู้ ทำไงก็ได้ให้เขาเกิดการเรียนรู้ใหม่ๆ เกิดขึ้นและเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ อันนี้ถือว่าเป็นแบบเป็นเรื่องที่เราทิมชอบมาก เพราะว่าคือนอกจากเราจะได้รับความรู้จากวิทยากรที่เราไปฟังด้วยแล้วเนี่ย ที่เราทำงานด้วยแล้วเนี่ย เราก็ยังได้เอา skill ของเราที่เรามีอยู่อะออกมาใช้งานกับคนในทีมของเรานะคะ เหมือนเป็นการฝึกตัวเองที่ดีมากอย่างหนึ่ง ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งงานที่ทิมรู้สึกเสียดายมาก เพราะว่ามาอยู่ที่นี่ทิมไม่สามารถรับงานพวกนี้ได้เลย ต่อให้มันเป็นงานออนไลน์ก็รับไม่ได้เพราะเวลาเราไม่ตรงกันนะคะ และสิ่งที่ทำลงไปหลักๆของปี สอง พันยี่สิบสอง เลยก็คือการย้ายประเทศของทับทิมค่ะ ตอนนี้ทับทิมอยู่ที่ประเทศโปรตุเกสนะคะทุกคนอยู่ลิสบอนเมืองหลวงของโปรตุเกส ช่วงแรกๆที่ทับทิมทำวิดีโอแล้วก็แชร์ว่าทับทิมอยู่โปรตุเกสเนี่ยก็จะมีคนถามเนาะแบบทับทิมมาทำอะไรไปเที่ยวหรออะไรประมาณนี้ ซึ่งเราก็บอกว่าเราย้ายมาแต่ว่ามันก็แล้วแต่มุมมองของคน เพราะสำหรับเราแล้วอ่ะเราตั้งใจมาเลยว่าเราจะย้ายไปอยู่ลิสบอนอยู่โปรตุเกส ซึ่งเราไม่มี plan เที่ยวเลยตั้งแต่ที่เรามาก็คือไม่ได้คิดว่าจะไปไหนเราเหมือนกับตอนอยู่ไทยเราทำงานออนไลน์อยู่ที่บ้านใช่ไหมเราก็แค่ move ออฟฟิศเรามาที่นี่ก็คือมาถึงปุ๊บก็คือหาห้องเช่าที่เป็นห้องเช่ารายเดือนไปเลย แล้วก็นั่งทำงานอยู่ในบ้านอะไรแบบนี้แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนคน local ที่นี่ ไปเดินซื้อของไปตลาดไปเดินเที่ยวคาเฟ่หรืออะไรแบบนี้ต่างๆ อาจจะมีบ้างที่ไปจุดท่องเที่ยวสำคัญแถวๆนี้คือไม่ได้มี plan แบบฉันสองสามวันฉันต้องไปโน่นสองสามวันฉันต้องไปนี่อะไรแบบนี้ไม่มี ซึ่งทับทิมมองว่าอันเนี้ยมันคือเหมือนกับว่ามันเป็นการมาใช้ชีวิตมากกว่ามาเที่ยวทับทิมก็เลยรู้สึกว่าฉันก็สามารถใช้คำว่าย้ายประเทศได้นะนึกออกไหมแต่ถ้าใครคิดว่าแบบนี้มันคือการมาเที่ยวก็โอเคมาเที่ยวก็ได้มันก็แล้วแต่มุมมองของคนนึกออกปะ แต่ว่าทับทิมทำส่วนที่ยากที่สุดผ่านไปแล้วก็คือการเอาตัวเองมาอยู่ที่นี่ให้ได้แล้วก็ทำเรื่องขออยู่ต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องเอกสารอะไรเงี้ยทับทิมส่งเอกสารไปทั้งหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้เหลือแค่รอคิวนัดสัมภาษณ์เนาะซึ่งคิวนัดสัมภาษณ์เนี่ยจะได้เมื่อไหร่ไม่รู้อาจจะแบบหกเดือนสิบเดือนหรือแม้จะหนึ่งปีหรือสองปีว่ากันไป เพราะฉะนั้นก็เราก็จะอยู่ที่นี่กันไปยาวๆเลยนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวโปรตุเกสก็ทักทายกันมาได้เนาะเดี๋ยวพาไปนั่งกินกาแฟอะไรแถวนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน something crazy ที่ทับทิมรู้สึกว่ามันเป็นความฝันแหละทับทิมอยากย้ายประเทศอยากอยู่ต่างประเทศ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะแบบ เกิดขึ้นภายในปี สองพันยี่สิบสองนึกออกปะรู้สึกดีมาก ต่อไปนะคะ สิ่งที่ crazy ของทับทิมอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือปีที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสอง ทับทิมไปสักคิ้วมาเห็นไหมทับทิมทำวิดีโอลงไปแล้วใช่ปะ จะบอกว่ามันดีมากเลยเห็นปะ คือไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะแบบจะสักคิ้ว ก็อยากจะบอกว่ามันดีมากเลยนะ ทุกวันนี้ไม่ต้องแต่งหน้าเลย ก็คือทับทิมใส่แค่เซรั่มกันแดด ทาลิป หวีผม ออกบ้านได้เลยค่ะเธอประหยัดเวลามาก เห็นไหม สวยแล้วใช่ไหม ตื่นมาคือสวยเลยมีคิ้วอะไรแบบเนี้ย ก็สำหรับใครที่มีงบนะคะ เหมือนเดิมคือทับทิมแนะนำให้ทำ และอีกอย่างหนึ่งที่มัน crazy มากๆนะคะ ก็คือไม่อยากพูดเลย เพราะว่ายังไม่ได้บอกที่บ้าน <laughs> ทับทิมมีรอยสักถาวรบนร่างกายของตัวเองค่ะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่ไม่ได้บอกใครเลย ไม่ได้บอกพ่อกับแม่ แล้วก็แต่ที่บ้านที่กรุงเทพรู้รู้แล้วนะคะ บังเอิญเห็นแหละ เออ ขนาดประมาณนี้นะคะ ใหญ่อยู่เหมือนกันอยู่ตรงหลังนะคะ ก็คือ ไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะมีรอยสักถาวรอยู่บนร่างกายเนาะ แต่ว่ามันเป็นการตัดสินใจชั่ววูบ แล้วก็บังเอิญมากที่แบบช่างสักก็ ว่างในช่วงนั้นพอดีนะคะ ได้คิวเร็วมาก เราก็ ซึ่งเรื่องอะไรพวกนี้มันตัดสินใจกันนานไม่ได้ มันคิดนานไม่ได้ มันแบบตัดสินใจปุ๊บแล้วคือต้องลงมือทำเลย แล้วก็ได้มาเลยนะคะ จริงๆทับทิมทำวิดีโอไว้ด้วยแหละ แต่ว่าไม่กล้าเอาลง <laughs> ในส่วนของเรื่องรอยสักทับทิมรู้สึกว่าเป็นแล้วแต่มุมมองของคนเนาะ บางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะไม่ชอบ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง บางคนอาจจะทำให้เขารู้สึกมีความภูมิใจในตัวเอง ภาคภูมิใจในตัวเอง หรือว่ามั่นใจในตัวเองมากขึ้น หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับทับทิมแล้วอะ โอเค มันไม่ใช่เรื่องของความ self esteem คือความภาคภูมิใจในตัวเอง คือไม่ได้เรื่องตรงนั้น แต่ทับทิมรู้สึกว่าทับทิมทำแล้วมันมี self confidence มากขึ้น ก็คือมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะว่าพอมีปุ๊บมันรู้ทำให้เรารู้สึกแบบเออ มันก็ดูดีนะ รู้สึกแบบมั่นใจในตัวเองมากขึ้น การแต่งตรงแต่งตัวอะไรทับทิมแต่งตัวปกติธรรมดา ก็คือใส่ขอบก็คือยังคงใส่ขอบอย่างนั้นน่ะ สิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจทำตอนนั้นนะ ก็คือเรารู้สึกว่าถ้าทำแล้วเนี่ยทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะ ทำไมถึงไม่ทำล่ะ นึกออกปะ เออ มันก็เป็นเหตุผลที่ดีที่จะทำนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือทับทิมก็อายุขึ้นแบบเลขสามแล้วอะมันไม่จำเป็นต้องไปขออนุญาตใครที่จะทำอะไรกับร่างกายตัวเองแล้วนึกออกไหม เราก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็ช่างก็ว่างแล้วเราก็ไปเลยละกันอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละ ซึ่งต้องบอกว่าที่ยุโรปอะคนมีรอยสักกันเป็นเรื่องปกติมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนาะ มีครั้งนึงที่ไปติดต่องานราชการ องค์กรราชการเลย แล้วก็เขาไม่ได้แต่งตัวเป็นยูนิฟอร์มอยู่แล้วเนอะปะเขาก็ใส่เอยใส่เสื้อไหมพรมอะไรอย่างนี้เลย ผู้หญิง แล้วก็คอกว้างๆแบบนี้แหละ สรุปคือตอนเขาหันหลังอะคือรอยสักขึ้นมาถึงคออะคือแบบว้าว ฉันยังแบบว้าวขึ้นมาเลย เออ ก็คือมันเป็นเรื่องปกติที่นี่มาก คือทุกคนเห็นรอยสักแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมีรอยสักเหรออะไรอย่างนี้ ไม่ได้ทักอะไรนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ไม่คิดว่าจะทำแต่ก็ได้ทำลงไปแล้วนะคะ จริงๆตอนที่อยู่ที่เนี่ยสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นที่นี่นะคะ ต้องบอกว่าทับทิมอะได้เคยไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารไทยเป็นเวลาสามสัปดาห์ ก็ไปทำให้รู้ว่า เขาใช้ชีวิตกันยังไง เขาทำงานกันยังไง ซึ่งจะบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ ฉันจะดึงดราม่าดีไหม ไม่ไม่ไม่ดราม่าเพราะทับทิมไม่รู้ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดราม่าแล้วก็ไม่ได้เก็บมาเครียดมาอะไรเนาะอยากจะบอกว่าอะไรที่ไม่เคยได้เจอก็ได้เจอ <laughs> อะไรที่แบบไม่คิดว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้จริงๆหรอก็มันมีก็มีอย่างนี้จริงๆ <laughs> ซึ่งคนที่เขาไปทำงานอยู่เมืองนอกแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมันยากนะมันลำบากนะก็เออเข้าใจแล้วว่าเขารู้สึกยังไง <laughs> ก็บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีทำให้เรารู้สึกแบบ ข้าม limit ของตัวเองไปอีกระดับหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ทำให้เห็นเลยว่าตัวเองเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งแค่ไหนนะคะ <laughs> ต้องบอกว่าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานนะมีเรื่องน่าประทับใจมากๆเกิดขึ้นจากการทำงานที่นี่ด้วยก็คือที่ไปเป็นเด็กเสิร์ฟเนาะก็ต้องบอกว่าที่เนี่ยเรื่องทิปอะค่ะการให้ทิปในร้านอาหารน่ะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าทุกคนที่นี่เขาจ่ายบัตรเวลาคิดเงินเขาก็เอาแบบแตะแล้วก็ออกไปเลยไม่มีเงินทอนไม่มีเศษเหรียญเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยให้ทิปกันต่อให้ให้ทิปเนี่ยมันก็จะมีกล่อง tip box อยู่ใช่ไหมคนก็จะหยอดอยู่ในกล่องแล้วก็หมดสัปดาห์เขาก็เอามาหารกันอะไรแบบนี้ได้แบบนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสว่าต้องได้ แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีลูกค้าคนหนึ่งนะคะสามีเขาจ่ายเงินอยู่ภรรยาเขาก็เดินมาหาทับทิมแล้วก็ยัดเหรียญเงินเนี่ยใส่มือทับทิมแบบเงียบๆแล้วบอกว่า your tip คือแบบเฮ้ยใจฟูมากแกคือแบบว่าไม่คิดเลยว่าเขาจะเห็น เห็นการทำงานของเราแล้วรู้สึกประทับใจอะนึกออกปะ แบบว่าตอนนั้นคือแบบ ฉันสำเร็จละ งานบริการที่ฉันสั่งสมมาฉันสำเร็จละ <laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะส่วนครั้งที่สองมีครั้งที่สองด้วยแกก็คือมันเป็นตอนนั้นถ้าพิมพ์ยืนอยู่หลังเครื่องทำกาแฟเครื่องชงกาแฟใช่ไหมเคาน์เตอร์ใช่ปะแล้วก็ลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่งเขาจ่ายเงินเสร็จแล้วแหละแล้วเขาก็มายืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์กาแฟแล้วก็ยืนนับเหรียญอยู่แล้วเขาก็ยื่นเหรียญมาให้ทับทิมแบบต่อหน้าทุกคนเลยนะที่พนักงานก็อยู่ตรงกันตรงนั้นเยอะมากแล้วก็ ยื่นมาให้ทับทิมแล้วบอกว่า this is your tip แก ไม่อยากจะบอกเลยว่าคือไม่ได้ซีเรียสเรื่องจำนวนเงินอะไรใดแต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบอย่างน้อยคนเห็นคุณค่าของฉันน่ะเออนึกออกปะเข้าใจความรู้สึกนี้ปะ เราก็เลยรู้สึกว่าเออการให้ทิปพนักงานที่เราเห็นเขาว่าเขาขยันขันแข็งเขาทำงานได้ดีมากให้แบบเฉพาะเจาะจงไปเลยอ่ะมันก็ทำให้เขามีกำลังใจในการใช้ชีวิตไปอีกวันหนึ่ง ใครเป็นสายให้ทิปก็ทำลองทำแบบนี้ดูบ้างนะคะ เป็นการให้กำลังใจพนักงานที่ดีมากๆเลยค่ะ อ่ะจบไปแล้วนะคะ เรื่องงาน มีอะไรอีก คือไม่ได้ทำนานนะ ตั้งใจไปทำแค่เนี้ยประมาณนี้สามวีคนะ เป็นพาร์ทไทม์นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องที่แบบก็เปิดใจคุยกับคนแปลกหน้ามากขึ้นเนาะ เพราะว่ามาอยู่ที่นี่ไม่รู้จักใครเลยนะคะ ก็ได้เจอคนแปลกหน้าเราก็เปิดใจคุยกับคนแปลกหน้ามากขึ้น เออ อย่างน้อยอ่ะ คนที่เข้ามาในชีวิตเราช่วงเนี้ย ช่วงเดือน สองสามเดือนแรกเนี่ย ก็ ก็ไม่ได้แย่นะ เออ เป็นคนที่ดีที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนคอยให้คำปรึกษาได้ ได้ดีเหมือนกัน รู้สึกว่ายังโชคดีอยู่ที่ว่าได้เจอคนดี แต่สุดท้ายนี้นะคะ ก็จะต้องบอกว่ายังไม่มีใครที่เข้ามาทำให้ใจหวั่นไหวได้เลยค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนที่รู้จักตอนนี้ก็คือเหมือนเป็นเพื่อนที่ดีที่แบบเฮ้ยไปไหนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ขอคำปรึกษาอะไรได้แหละแบบเนี้ย เออ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่รีบ เดี๋ยวก็มีแหละเนาะ โอเค สรุปรวมทั้งหมดทั้งมวลในปี สองพันยี่สิบสอง ของทับทิมนะคะ ทับทิมถือว่าทับทิมชอบปีนี้มาก เป็นปีแห่งการเดินทาง ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงหนักมาก ถามว่ามีเรื่องหนักๆเข้ามาไหม มันก็มีเรื่องหนักๆเข้ามาให้เราปวดหัวแหละ แต่ว่าทับทิมเชื่อเสมอว่าทับทิมจะผ่านไปได้ ซึ่งมันก็ผ่านไปได้แล้วจริงๆนะคะ ทุกวันนี้ก็แฮปปี้กับชีวิตที่นี่ดีเนาะ อย่างที่บอกนะคะ ใครมาที่ลิสบอนก็ทักทายกันมาได้เนาะ พาเที่ยวได้นะคะ แต่ก็เออได้เท่าที่ทับทิมไหวอะ ทับทิมก็ไม่ค่อยได้เที่ยวเหมือนกัน <laughs> และก่อนจากกันนะคะ ทับทิมต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากเลยที่ยังคงติดตามช่อง theTabbiesworld กันมา สองสาม ปีเนาะ ขอบคุณมากเลยสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้ทับทิมนะคะ ทุกคอมเมนต์ทับทิมอ่าน ซึ่งบอกเลยว่าเป็นกำลังใจให้ทับทิมดีมากๆหลายๆคอมเมนต์เลยนะคะ ต้องขอบคุณมากจริงๆค่ะ หวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วปี สองพันยี่สิบสอง ของทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ เป็นปีที่ดีไหม สามารถแชร์กันได้เนาะ เออ ก็หวังว่าปี สองพันยี่สิบสาม ของทุกคนจะเป็นปีที่ดีนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพจิตสุขภาพกายให้ดีเนาะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ